รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เชียงราย สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเชียงราย รับตัวคนไทยพ้นโทษจากเมียนมา ตรวจสอบพบหมายจับคดีสำคัญในพื้นที่ภาคใต้ 3 ราย เมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2568 เวลา 11 นาฬิกา ณ จุดผ่านแดนถาวรสะพานมิตรภาพ ข้ามแม่น้ำสายแห่งที่ 1 อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย ภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจโทภานุมาตร บุญยลักษณ์ ผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง พร้อมด้วยพลตำรวจตรีพันธนะ นุชนาถ รองผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง และพลตำรวจตรีสราวุธ คนใหญ่ ผู้บังคับการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง 5 ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเชียงราย นำโดยพันตำรวจเอกสุรศักดิ์ เทียนทอง ผู้กำกับการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเชียงราย และคณะ ทำการรับตัวบุคคลสัญชาติไทย 4 ราย ที่พ้นโทษจากเรือนจำในประเทศเมียนมา และถูกส่งตัวกลับมายังประเทศไทย ผ่านทางเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดท่าขี้เหล็ก ตรวจสอบพบหมายจับ 3 ราย คดีพยายามฆ่าและยาเสพติด จากการตรวจสอบข้อมูลบุคคลผ่านระบบฐานข้อมูลทะเบียนราษฎร์ ระบบสารสนเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาติ โปลิส ระบบสารสนเทศสถานีตำรวจ CRIMES และระบบศูนย์ข้อมูลอาชญากรรม PDC พบว่ามีบุคคลที่มีหมายจับจำนวน 3 รายได้แก่ 1. นายผกาเพชร ช่วยบำรุง อายุ 30 ปี ภูมิลำเนา ตำบลปรางหมู่ อำเภอเมืองพัทลุง จังหวัดพัทลุง เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดพัทลุง ในข้อหาพยายามฆ่า มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต พาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร และทำให้เสียทรัพย์ หลบหนีไปอยู่ในพื้นที่จังหวัดท่าขี้เหล็ก ประเทศเมียนมา เจ้าหน้าที่ได้นำตัวกลับมายังประเทศไทย พร้อมแสดงหมายจับ ซึ่งเจ้าตัวยอมรับว่าเป็นบุคคลตามหมายจับจริง 2. นายพินิจนัย คงเพชรนุ่น อายุ 35 ปี ภูมิลำเนา ตำบลน้ำรึม อำเภอเมือง จังหวัดตาก เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดพัทลุง ในข้อหาร่วมกันจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง ยาบ้า โดยมีไว้เพื่อจำหน่ายและกระทำเพื่อการค้า รวมถึงพยายามจำหน่ายยาเสพติดโดยไม่ได้รับอนุญาต หลบหนีไปอยู่ในพื้นที่จังหวัดท่าขี้เหล็ก ประเทศเมียนมา เจ้าหน้าที่นำตัวกลับมาดำเนินคดี โดยเจ้าตัวยอมรับว่าเป็นบุคคลตามหมายจับ 3. นายอรรถสิทธิ์ อุ้ยเกษมสุข อายุ 31 ปี ภูมิลำเนา ตำบลกงรถ อำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมา เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดพัทลุง ในข้อหาจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง เมทแอมเฟตามีน หรือยาบ้า โดยมีไว้เพื่อการค้าและทำให้เกิดการแพร่กระจายในกลุ่มประชาชน ซึ่งส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของรัฐ และความปลอดภัยของประชาชน หลบหนีไปอยู่ในพื้นที่จังหวัดท่าขี้เหล็ก ประเทศเมียนมา เจ้าหน้าที่นำตัวกลับมาดำเนินคดี โดยเจ้าตัวยอมรับว่าเป็นบุคคลตามหมายจับ ทั้ง 3 รายถูกควบคุมตัวณสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเชียงราย และอยู่ระหว่างการส่งตัวไปยังพนักงานสอบสวนในพื้นที่ที่เกี่ยวข้อง เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป สำหรับบุคคลรายที่ 4 ซึ่งไม่มีหมายจับ เจ้าหน้าที่ได้ดำเนินการตามขั้นตอนตรวจคนเข้าเมือง ก่อนปล่อยตัวไปตามกระบวนการที่เกี่ยวข้อง ภาพข่าวสันติวงศ์สุนันท์ หัวหน้าศูนย์ข่าวอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย รายงาน